โทรมึงครับมึงก็มีแค่นี้แหละ
ไม่มีสติ
มึงก็อ้างไปอย่างนั้นแหละมึงก็อ้างไปอย่างนั้นน่ะโถย
ไม่มีสติสัมปชัญญะ แล้วแต่คุณ
ต่างประเทศอ่ะต่างประเทศเขาเอาที่50ที่ไหน
เอาเท่าไหร่ครับ เอาเท่าไหร่
มึงไม่รู้เหี้ย
นักกฎหมายเอาเท่าไหร่
ต่างประเทศเขาไม่เอา50อยู่แล้ว
เอาเท่าไหร่ครับ คุณก็ไม่รู้
รู้สิทำไมจะไม่รู้
เท่าไหร่ เท่าไหร่ประเทศอะไรว่ามาเลย
กูพูดไปมึงก็ไม่รู้เรื่องหรอกสติมึงมีแค่นี้แหละ
เหมือนกันครับสติคุณก็หมดแล้วล่ะคุณเมาแล้ว
ถ้าเมากูไม่ถีบหน้ามึงอย่างนี้หรอก
อ๋อครับ
แล้วกูก็ถีบได้อีกด้วย
โอ้โห
เฮ้ยแล้วถีบต่อจริงว่ะ
เฮ้ยถีบจริง
ถ้ากูเมากูไม่ถีบหน้ามึงอย่างนี้หรอก
แสดงว่า
แล้วกูถีบได้อีกด้วย
รู้ตัวทั้งหมด
ตั้งใจถีบไหมล่ะ มันไม่ใช่การชุลมุนชุลเกแล้วดิ้นพลาดเท้าไปนาบหน้าพี่ตำรวจเขานะครับคลิปนี้ถ่ายเอาไว้ในรถตอนที่อดีตผู้บริหาร Google ถูกควบคุมตัวออกจากด่านตรวจนะครับเป็นด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ถนนเลียบมอเตอร์เวย์เมื่อคืนวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาไอคลิปตอนเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงที่ตำรวจโดยพันตำรวจโทดาราธรขจรศิลป์นะครับรองผู้กำกับกองกำกับการ 5 กองบังคับการตำรวจจราจรควบคุมตัวอดีตผู้บริหาร Google คนนี้นั่งไปภายในรถเพื่อจะไปโรงพักซึ่งกว่าจะเอาตัวขึ้นรถไปโรงพักได้นะไอ้ภาพก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอไปอ่ะเจรจาอยู่นานมากทำยังไงก็ไม่ยอมขึ้นขัดขืนตลอดนะครับแล้วสุดท้ายเอาเท้าถีบหน้าพันตำรวจโทดาราธรหลังจากนั้นก็โต้เถียงกันบนรถเรื่องเกณฑ์การตรวจวัดระดับของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ว่าโอ้ยต่างประเทศเราเขาไม่เอาหรอก50อ่ะตำรวจถามเอาเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่อ่ะเอารู้ก็บอกมา
เอาเท่าไหร่ จะเอาเท่าไหร่ก็ไม่ตอบตำรวจก็บอกว่าโอ้คุณก็ไม่รู้หรอกรู้สิแต่บอกไปพวกมึงก็ไม่รู้หรอกมึงกูทุกคำ
เหยียดมากนะ
อดีตผู้บริหาร
เป็น CEO เลยเหรอ
ระดับสูง CEO นี่แหละครับก่อนที่ผู้บริหารสาวคนนี้ก็จะพูดว่ากูพูดไปพวกมึงก็ไม่รู้หรอกสติมึงมีแค่นี้โอ้โหแล้วตอนนั้นสติคุณมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ตำรวจถามเอาเท่าไหร่ตำรวจถามตกลง50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่าต่างประเทศเขาวัดน่าจะมากกว่านี้เธอก็ตอบไม่ได้ฮะโดยตำรวจเนี่ยก็บอกว่าเหมือนกันสติของคุณก็หมดแล้วคุณเมาแล้วก่อนที่ฝ่ายหญิงจะตอบว่าถ้าเมากูคงไม่ถีบหน้ามึงแบบนี้หรอกคลิปนี้แชร์กันไปเยอะเลยในโลกออนไลน์นะครับรวมถึง X หรือว่า Twitter ล่าสุดเนี่ยโหลกแดงเรดสเกลก็ออกมาโพสต์คลิปนี้ด้วยระบุบอกว่าเรียบร้อยดีออก
อ่ะ ดีเหรอ
เลี่ยงคำเรียบร้อยดีออกตำรวจเปิดการ์ดแล้วกับดักนะครับเป็นคลิปจากกล้องในรถตอนที่ด่าตำรวจแล้วก็เอาเท้าเนี่ยถีบตำรวจยอมรับตรงๆเลยชัดเจนเลยว่านี่แหละครับตลดทชย
ตลด
ภาษาอินเทอร์เน็ตก็จะพูดย่อๆแบบนี้
ตลกดี
ฮะ อะตอคือตอแหลม
อ๋อ
<laughs> ตอแหลมดอทอคือดีออก
อ๋อ
<laughs> อันนี้ก็คุณผู้ชมอย่าไม่ต้องรู้หรอกนะ เพราะว่ามันเป็นคำที่เราออกอากาศไม่ได้จริงๆทีนี้ยังมีอีกนะครับคุณผู้ชมที่โหลกแดงเขาโพสต์ไว้เขาบอกว่ากูว่ายังมีอีกเยอะนะตำรวจยังปล่อยไม่หมด รอให้เขาตอนแหลมไปเรื่อยๆก่อนตอนแหลมไปเยอะๆแล้วตำรวจเนี่ยจะค่อยๆปล่อยความจริงที่เขาพูดตรงข้ามกันไว้
ใช่
ค่อยๆปล่อยออกมานะครับก็จะปาหลักฐานใส่ให้อายกันไปจนไม่สามารถที่จะมาสู้หน้าได้เลยครับ
และคดีเก่าอ่ะดำเนินการยัง
เขาปฏิเสธนะ
ปฏิเสธอะไรมันอยู่ในข้อมูล
ไม่หลักฐานมันชัดด้วยนะเนี่ย
อาชญากรไม่ใช่เหรอ
ไอ้รอลงอาญา2 ปีใช่ไหม
ใช่
เขาบอกเขาไม่เคยมีคดี
ตำรวจมี
เออ
ข้อมูลนี้มีอยู่จริง